ผมเอาถุงน้ำผึ้งมาห้อยนะ ทั้งผึ้งทั้งต่อมากินเต็มเลยครับนี่ต่อ เห็นไหม ต่อหลุมก็มีแต่ ตอนนี้ต่อหลุมยังไม่เจอรังแต่ต่อหัวเสือนี่ รู้เรื่องแล้วครับ มีสายรายงานมาเรียบร้อยมันอยู่ในหมู่บ้านเรานี่เองนะครับอยู่ตรงสโมสรเดี๋ยวคืนนี้เจอกัน ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ต่อนี่ชะตาขาดแล้วรังนี้ คืนนี้เสร็จแน่นอนเดี๋ยวให้ดูรังนะครับ เดี๋ยวให้ดูรัง นี่ดูผึ้งไปก่อนนะดูผึ้งไปก่อนนี่รัง เอามาตั้ง ให้มันกินนะแล้วต่อมันมาต้องจัดการต่อแล้วครับ มันล่อมือผมแล้วครับ กล้องแม่งไม่ซูมเฮ้ย ซูมแล้ว เดี๋ยวคืนนี้เราจะเจอกันนะ กินมากิน น้ำผึ้ง จากไขขี้ผึ้งเดี๋ยวผมจะส่งให้ลูกค้าแล้วผมให้ผึ้งโพรงมันกินจนแห้งแล้วแต่มันก็มีต่อมาแจมนะครับ เสียดายนะครับรังนี้ ยัง ไม่ค่อยโต ถ้าไว้นี่น่าจะใหญ่เท่าเข่งได้อยู่แต่ว่ามันถึงเวลาต้องเอาแล้วมันอยู่ในหมู่บ้านนะครับเขาตัดไม้นะ ต่อนี้อันตรายกว่าผึ้งนะครับนี่ แล้วมันนึกยังไงมาให้ผมจับเล่นนะเนี่ยโอ้โหดูนะครับดูนะครับนี่ มันจะยอกมือผมไหมเนี่ย ปวดยิ่งกว่าผึ้งผมไม่อยากโดนเลยนะต่อเนี่ยนะเจ็บกว่าผึ้งหลายเท่าเลยนะ วันนั้นปล่อยมันเดินเฉยๆนะครับอย่าไปโดนตัวมัน ใกล้ได้เวลาแล้วรออีกนิดนึงนะครับ อันนี้ก็ลังประมาณสักลูกบาสเนาะ โอ้ยเสียดายถ้าได้รอสัก ปลายเดือนกันยานะ จะใหญ่กว่านี้ครับ แต่ว่าเขาตัดไม้ไงเนี่ย ตัดแต่งไงมันต้องเอาออกไง อยู่ในหมู่บ้านเนี่ยในสวนสุขภาพเนี่ย ก็จำเป็นนะครับผม รอใหญ่ไม่ได้นะครับนี่โอ้ มีแม่ต่อหลุมอีกไม่มีเวลาตามครับมากินผึ้งที่บ้าน มีทั้งสองแม่มีแม่ต่อเสือด้วยต่อหลุมด้วยนะครับนี่ต่อหัวเสือนะ โอเครังกลมสวยนะครับอยู่กับต้นปาล์มขวด ต้นปาล์ม ครับ ก็สรุปก็คือต้องเผาเนาะเพราะว่า เขาไม่ให้เอาดิบนะครับมันอันตรายต่อบ้านคนคนอยู่ใกล้เยอะ แล้วก็ตรงสนามเปตองเทนนิสอยู่ใกล้ๆนะครับ
งูมันอยู่เลยนู่นนะ
รูอยู่ฝั่งซ้ายเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราจะจัดการ ขึ้นไป เผาแล้วครับผม แล้วเดี๋ยวเกี่ยวลงมา บันไดพร้อมละ แจ้งไว้ก่อนเลยนะครับไม่สะดวกที่จะอุดรูด้วยน้ำมันนะครับ แล้วก็ไม่สะดวกย้ายเลยนะครับอยู่ปลายใบปาล์มนะครับมันจะใช้เวลาเนาะก็เลยใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับ พาดบันไดตอกทอยไปนิดหน่อยนะครับแล้วก็อัดเลยเรียบร้อยนะครับแป๊บเดียวเสร็จนะครับพึบเดียว นะครับโอเคเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวก็ไปชมดูว่ามันได้รูปเป็นไงบ้าง ผมเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้เดี๋ยวมันมี4แผ่นเนาะก็แบ่งกันแล้วนะครับ แบ่งกันเรียบร้อยแล้วกับเขา คนในหมู่บ้านกันนี่แหละนะไปเอาด้วยกัน แต่จำเป็นเนาะจำเป็น ต้องเผานะครับหนึ่งดู ตอนแรกผมจะเอาดิบเขา กลัวว่ามันจะไปโดนคนอื่นนะครับ มันมีไฟมีอะไรเขาเล่นเปตองมีสนามเทนนิสอยู่ ก็เลยจำเป็นต้องใช้วิธีนี้เพื่อให้มันเข้าที่ไฟดวงเดียว อุดก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่า มันอยู่ปลายกิ่งนะ จะเอาไม้ไปหยอดลำบากรูมันขึ้นนะ ก็เลยเพื่อเวลารวดเร็วพรึบเดียวนะครับเบนซินจบเลย แป๊บเดียวเลยครับนี่ อันที่มากินที่บ้านผมส่วนมากจะเป็นต่อหลุมนะครับ เทียบตัวกันนะนี่ อันนี้ก็คือต่อหัวเสือนะครับนี่ อันนี้คือต่อหลุมหัวมันจะแดงนะนี่ กล้องไม่ซูมอีกแล้ว นี่นะฮะ ต่อหลุมตัวใหญ่นะแต่ก็มีใหญ่กว่านี้นะครับ นี่ไม่ใช่สายพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุด ส่วนมาก ใหญ่ที่สุดมันจะอยู่บนดอยนะต่อหลุมยักษ์นะนี่แถวนี้นี่ก็ต่อหลุมประมาณนี้ สายพันธุ์เดียวกับต่อหัวเสือ ต่อหลุมบนดอยเป็นเหมือนต่ออานนะแต่ตัวใหญ่กว่าลายเหมือนกันคล้ายๆกันนะ โอเคนะครับ เรียบร้อย เสร็จละนี่เอาเทียบให้ดูเฉยๆอันนี้ร้ายแรงกว่าหลายเท่านะ ตัวมันใหญ่พิษเยอะครับ โอเคหน้าเต็มอยู่นะหน้าเต็ม เสียดายว่าถ้ารออีกสักหน่อยนึง น่าจะได้เต็มเข่งนี่อยู่รังนี้นะครับ จำเป็นต้องเอาก่อนนะเขาบอกรอไม่ได้ อยู่สวนสุขภาพของหมู่บ้านนะครับโอเคเรียบร้อยครับ อ่ะโหนึ่งไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวตัวแก่เดี๋ยวเราจะ โอ้ยแม่งน้ำหยดใส่ ตัวแก่เดี๋ยวมาทอดนะครับทอดกรอบโอ้อร่อยนะครับ ร้อนร้อนร้อนแป๊บนึงนะผมจะ ชิมนะครับนี่ตัวต่อ หอมมันนะ หอมมัน เมนูที่อันตรายนะครับ อาจถึงตายได้ <laughs> ทำไม่ดีแต่โคตรอร่อยเลยโอเคครับเรียบร้อยสุกแล้วปิดไฟได้ เดี๋ยวหาเมนูก่อนนะจะทำอะไรดีจริงๆกินสดๆนี่ก็อร่อยแล้วนะเนี่ยอร่อยมากแล้วนะครับ